สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยวันนี้คุณก็อยู่ผมอีกแล้ว P และรายการ FINE FOREVER ผมวันนี้เราจะมาทำอะไร แน่นอนแล้ว ถึงเวลาแล้วครับผมที่ผมทำคลิปนี้โอเค วันนี้คุณอยู่ในช่วง บ่นกับ P ครับผมอ่าช่วงบ่นกับ P มา คลิปที่สองนะ ใช่ คลิปแรกที่เกี่ยวกับการบ่นก็เป็นเกี่ยวกับ วิจารณ์โดราเอมอนนะคลิปนั้นนะโอเค คลิปนี้มาอยู่ในช่วงบ่น คลิปที่สองละโอเคมา ก็ วันนี้ผมจะมา บ่นเกี่ยวกับ โฆษณา ใน YouTube ว่าน่ารำคาญแค่ไหน ถ้าพร้อมแล้ว ก็ไปดูได้ไปเดี๋ยวเสียเวลาไป โอเคมา มาเริ่มมาเลยดีกว่า คือ อย่างที่ผมพูดไปตอนแรกว่า เราจะมาบ่นเรื่องโฆษณาใน YouTube กันนะ ผมก็เป็นคนหนึ่งที่เล่น YouTube แบบว่าโคตรบ่อยนะ YouTube เนี่ย เล่นบ่อยมาก ใช่ แล้ว สิ่งสิ่งหนึ่งเลยที่ผมแบบว่า ไม่รู้สึก โอเคเลยก็คือโฆษณา ถามว่าไม่โอเคไงคือมันก็โอเคแหละแต่ว่า ไม่โอเคตรงที่มันแบบว่าขึ้นมาบ่อยอะแบบ ขึ้นบ่อยเกิน คือแบบพอเรากดเข้าไปดูคลิปใช่ไหมโอ้โห โฆษณาขึ้นมาเลยอ่ะ อันนั้นก็ไม่เท่าไหร่หรอก ตอนนั้นผมแบบว่าไม่ค่อยจะอะไรมาก เออแต่พอที่จะแบบว่าทนได้เออไม่อะไรมากมาย แต่พอโฆษณามันขึ้นมาแบบ อีกอีกครั้งนึงอ่ะประมาณแบบ ห้านาที สี่นาที หนึ่งนาทีอะไรเงี้ย ก็เริ่มมีอารมณ์โมโหแล้วว่าเฮ้ย โฆษณาขึ้นบ่อยเกินไปปะวะ คือจริงนะบางช่องอ่ะที่ผมดูอ่ะโอ้โห โฆษณา หนึ่งนาทีขึ้นทีอ่ะ แบบพอผมดูใช่ไหมดูไปเรื่อยเออดูไปเรื่อยโอ้ โอ้ยหนึ่งนาที แค่หนึ่งนาทีอ่ะโฆษณาขึ้นแล้วอ่ะผมแบบเดี๋ยว หนึ่งนาทีขึ้นแล้วเหรอ ผมแบบก็ไม่อะไรมากอ๋อไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรเออเพราะว่า ตอนแรกพอตอนที่กดเข้ามาดูคลิปอ่ะมันไม่มีโฆษณาผมก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโฆษณาครั้งแรกเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรเออผมก็เข้าใจได้เข้าใจเข้าใจโอเคแต่พอดูโฆษณาจบ ดูคลิปต่อโอ้โห ขึ้นอีกแล้ว สองนาทีหนึ่งนาทีขึ้น โอ้โห จริงนะผมดูเวลาเอ้า นี่มันสองนาทีนี่หว่า เดี๋ยวเออ หนึ่งนาทีแล้วอ่ะมันเพิ่งขึ้นเว้ยแต่ พอผ่านไปสองนาทีเอ้าขึ้นอีกแล้ว บางช่องอ่ะโฆษณาขึ้นบ่อยมากคือบ่อยจนแบบว่า แต่ทำเพื่ออะไรไง นี่จะลองจะให้ฉันมาดูคลิปของนายหรือว่าจะให้ฉันมาดูโฆษณาแน่นะ ฉันเปิดโทรทัศน์ดูก็ได้นะ โทรโทรทัศน์นี่คือแบบโฆษณาเยอะอยู่แล้วนี่เปิดดูก็ได้นะโทรทัศน์เนี่ยไม่ต้องเข้ามาดูใน YouTube อะ โทรทัศน์ก็มีโฆษณาเยอะแยะเลยเพียบ จะลองใช้ฉันดูอะไรแน่ ใจฉันดูคลิป หรือว่าโฆษณานะ โอ้โหเยอะมากเลยแบบ ก็คือแบบ ถามว่าผมรำคาญไหมเอาจริงๆถ้ามันขึ้นแบบไม่บ่อยแบบว่า ต้นคลิปกลางคลิปท้ายคลิป ก็คือจบคลิปอ่ะผมโอเคเว้ยไม่อะไรมากมาย อืม ใช่ แบบนั้นก็จะไม่รำคาญหรอกแต่ว่า สิ่งที่ผมไม่ชอบเลยคือขึ้น บ่อยมาก โฆษณาบางตัวเนี่ย เวลามันก็แตกต่างกัน บางโฆษณาก็ อ่าห้าวิ สิบวิ สิบห้าวิ สามสิบวิ หนึ่งนาทีแล้วแต่โฆษณาว่า จะมีอะไรบ้าง อ่ะฮะ นานหน่อยก็คือเกม เกมบางเกมก็ขึ้นโฆษณาก็หนึ่งนาที อ่า โอเคประมาณนั้นแหละ ใช่หนึ่งนาที แต่บางโฆษณาก็ ขึ้นสี่นาทีก็มีนะแต่มันหายากไงโฆษณางั้นเพราะว่า มันเป็นโฆษณาเพลงหรือว่าอะไรเงี้ยเกี่ยวกับสินค้าพวกของกินอ่ะ อันนี้ผมไม่ได้ใส่ใจมากผมสนใจแค่เวลา อ่ะหลายคนเคยเห็นไหม เวลาโฆษณามันขึ้นแบบสิบห้าวิสามสิบวิมันจะมีปุ่ม กดข้ามให้เรา ผมเรียกว่าปุ่มกดข้ามแล้วกันนะ อันจริงมันมันคือปุ่มปุ่มกอหรอ หรือปุ่มกดข้ามคลิป ประมาณนี้แหละเออ แต่ไม่รู้ว่าเรียกไงนะขอเรียกว่า ปุ่มกดข้ามก็แล้วกันไอ้ปุ่มกดข้ามเนี่ย บางครั้ง ไม่ขึ้นนะ เออ บางครั้งไม่ขึ้น ใช่ ปุ่มกดข้ามนี่บอกตรงว่าบางครั้งไม่ขึ้น ขึ้น ที่ไม่ขึ้นเนี่ยเวลาไหนบ้างโอ้โห แค่เวลาเดียว ไม่สองเวลาดิ อีกเวลาหนึ่งคือห้าวิแต่อีกเวลาหนึ่งอ่ะคือสิบห้าวิ ไอ้สิบห้าวินี่ตัวดีเลยไอ้ห้าวิผมไม่ค่อยใส่ใจหรอกแต่สิบห้าวิ ไม่ขึ้นปุ่มกอ โอ้โห โคตรเซ็ง คือไม่ขึ้นปุ่มกอให้เราอ่ะ ปุ่มกดข้ามคลิปไม่มีเลยอ่ะ เวลาโฆษณามันขึ้นใช่ไหมมันก็จะมีปุ่มข้ามแต่เนี้ยมันไม่ขึ้นปุ่มข้ามให้เราว่า ปุ่มกดไม่มีอ่ะ เอ้า แล้วคือแบบอะไรอ่ะ แบบ ไม่มีเหรอวะ แล้วแบบว่าเฮ้ยทำไมผมต้องอารมณ์เสียงั้นกับโฆษณารู้ไหม บางครั้งโฆษณา ขึ้นมาสองครั้ง เลยนะเว้ยโฆษณาเดียวพอโฆษณาหนึ่งอ่ะจบใช่ไหมต่อเลยเอ้า ขึ้นมาสองครั้งอ่ะ แบบไม่ดูคลิปเลยอ่ะ ดูแต่โฆษณาแบบ แบบขึ้นมาทีเดียวสองครั้งอ่ะ ขึ้นมาเดียวทีละสองเลย นะคือแบบ หนึ่งสองอะไรมาเนี้ยเออถ้ามันเข้าใจง่ายง่ายหน่อยก็ ก็หนึ่งบวกหนึ่งมา มาบวกกันอีกได้เท่าไหร่ได้สอง คือโฆษณา double อ่ะ เราได้ดูโฆษณาสอง คือโฆษณาสองเลยนะเว้ย เราได้ดูโฆษณาสองคลิปอ่ะบ้าหรือเปล่า จริงจริง มันขึ้นโฆษณาสองคลิป จริงนะใครเคยเห็นก็ บอกด้วย จริงนะแบบโฆษณาหนึ่งจบไปแล้วแต่มันต่อโฆษณาอีกต่อนึงอ่ะแบบเฮ้ยเพิ่งจบไปเหรอต่ออีกแล้วเหรอแบบโอ้เกิน จริงนะเจอบ่อยมากผมเนี่ย คือโฆษณาขึ้นทีละ แบบ แบบทีละสองเลยอ่ะ หนึ่งสองอะแบบโอ้ บ้า สองคลิปโฆษณาเนี่ยนะ ไม่ต้องดูแล้วมั้ง คลิปของพวกยูทูบเบอร์อะ ดูโฆษณาดีกว่า ปิดโทรศัพท์ดูโทรทัศน์แต่ เออ นี่แหละผมไม่โอเคเว้ยแล้วบางเวลานะสิ่งที่แย่สุดเลยคือปุ่มกดข้ามไม่มีแล้ว โฆษณา สองคลิปขึ้น พร้อมกัน เกิดอะไรขึ้น แล้วเวลาเนี่ยสิบห้าวิ ทุก ประมาณ ประมาณสิบห้าวิใช่อีกคลิปหนึ่งก็สิบห้าวิ และสิบห้าวิกับอีกสิบห้าวิ ไม่มีปุ่มโฆษณาโอ้โหแล้วจะเกิดอะไรขึ้น เอาเวลามาบวกกัน มาบวกเลยนะ เอ่อ ห้าบวกห้าได้สิบ สิบบวกสิบได้ยี่สิบ แล้วถ้าเอาสิบ กับยี่สิบมาบวกกันก็ได้สามสิบวิซึ่งหมายความว่าเราจะได้ดูโฆษณาสามสิบ วิ โดยที่เราไม่ได้ก่อโอ้โหเสียเวลาสุดๆโอ้โห คือเราจะได้ดูโฆษณาสามสิบวิอ่ะถ้าเวลามาบวกกันอ่ะแล้วถ้าไม่ปิ่ม ก็คือเราได้ดูโฆษณาสามสิบวิอ่ะ โดยเราไม่ได้ไม่ได้ก่ออ่ะ ถ้าเอาเวลามาบวกกันนะเออ แย่ว่ะ อืม คือแบบ เกิน ปุ่มกดข้ามไม่มีผมต้องทนดูโฆษณาสามสิบวิ แบบแย่ แย่แบบ พวกยูทูบเบอร์เหมือนกันขอโทษมันด้วย ขอโทษพวกพวกยูทูบเบอร์ด้วย ถ้าฟังนะขอโทษ ที่ที่พูดนะขอโทษทีแต่มันคือเรื่องจริงขอพูดนะโอเคขอโทษไว้ก่อน โอเค ขอโทษนะ แต่ขอพูดเลย ขอพูดในฐานะคนดูนะนะ พวกยูทูบเบอร์ ใส่โฆษณาเยอะเกิน จะเยอะไปไหนอะฮะ คือก็รู้นะว่าโฆษณา มันคือรายได้ มันคือเงิน ของพวกคุณ จะใส่มาน้อยๆ เยอะแบบ ไม่ต้องไปดูคลิปแล้วอ่ะ ดูโฆษณาเลยดีกว่า เออ คือใส่มาเยอะเกินพวกคุณน่ะ หิวเงินเหรอ จนอย่างนั้นเลยเหรอฮะ ฮะอยากได้เงินเหรอ ก็เลิกกินอาหารแพงๆดิ ไม่เห็นเหรอหลายช่องเนี่ยโอ้โอ้ยไปต่างประเทศ กินอาหารหรูๆราคาเป็นหมื่น โอ้โห ค่ารถค่านะ ค่ารถอีกเออ ค่าไปเที่ยวไปกินไปนู่นนี่กันตังก็เสียดิ เออ ตังก็เสียดิ เพราะงั้นถ้าไม่อยากจนน่ะ อย่าไปกินอาหารแพงดิวะ ก็อย่าไปเที่ยวที่แพงดิ บ้าหรือเปล่า เห็นไหม พอเงินหมดใส่โฆษณาในคลิปโหเยอะจริงๆ เยอะมากๆอะแบบ โฆษณาเกินไปแล้ว อย่างบางช่องเนี่ยผมดูแบบ นี่แล้วอ่ะโฆษณาอีกแล้ว อืม แล้วบางช่องผมดูช่องเกี่ยวกับ ถ่ายติดสัตว์ประหลาดถ่ายติดผีหรือว่าเรื่องเล่าสยองขวัญเนี่ย อ่าผมดูใช่ไหมโฆษณาขึ้นเอ้า คือจากความกลัวผมดูว่าเฮ้ยตัวอะไรวะเฮ้ยผีเหรอเฮ้ยเอาว่า ผีแบบว่า คือจากความกลัว ที่ผมดูคลิปผีอะไม่มีแล้วเว้ย คือแบบผีเหรอเฮ้ย เอาว่า ผีมันอยู่แถวหน้าลิฟต์ เฮ้ยมันทะลุกำแพงไปแล้วแล้วคนนั้นก็ตัดขึ้น คือแบบแต่ผมดูลุ้นๆแบบเฮ้ยผีเหรอวะตัดต่อหรือเปล่า ซี จี ไม่แต่ผมผมแบบไม่ได้ลุ้นแล้วอะแบบโฆษณาขึ้นแบบ ฮะโฆษณา อ่าโฆษณาจบแล้วโอเคก็ไปดูคลิปต่อ ก็ไม่มีอารมณ์แล้วอะแบบ อ่าฮ่าผีทะลุกำแพงไปแล้ว เอาว่า ผีมันทะลุกำแพงไปแล้ว เปิดประตูได้ด้วยสวย อ่าไม่มีอารมณ์แล้วสวย อารมณ์กลัวอารมณ์อะไรไม่มีแล้วอ่ะ ดีอ่ะ แล้วบางครั้งนะผมเห็นอะไรผมเห็น โฆษณาอยู่ใน live stream หรือไลฟ์สด จะมีทำเพื่อ บ้าหรือเปล่า คือแบบ โอ้เกิน คือเกินไปอ่ะ แบบนี่เรื่องจริงนะ ประสบการณ์ส่วนตัวผมเจอมาเองเว้ย โฆษณาในไลฟ์สด บ้า คือโทษนะ พวกยูทูบเบอร์ที่ฟังอยู่อ่ะ ขอโทษแต่ว่าต้องพูด คือหิวเงินเหรอ แค่เงินที่เขา donate ให้ตอนที่ไลฟ์สดเนี่ย มันไม่พอเหรอ ฮะ จนเหรอ เอาเงินไปทำอะไรวะ ต้องมีโฆษณาไลฟ์สดอ่ะ บ้าไปแล้วอ่ะ บ้า โฆษณาในไลฟ์สดเนี่ยนะ จริงๆผมเคยเจอเว้ย โฆษณาไลฟ์สดพอแบบ ผมเห็นแบบ คนคนนี้ใช่ไหมแบบว่า เฮ้ย พี่คนนี้เขาไลฟ์สด โอเค กดเข้าไปดูดีกว่า โอ้โหแทนที่ดูพี่เขา บ้า ต้องดูโฆษณาก่อน โอ้ว่าแบบ ฮะไอเกมกระจอกเนี่ยเหรอ จะไม่ดูได้วะ จะไม่ดูคนอื่นเล่นดีกว่าไอเกมเนี่ย ไม่ดูแล้วเว้ย มีโฆษณาไปดูอย่างอื่นดีกว่า คือ stream เกม แต่ต้องมาดูโฆษณาก่อนที่เข้า ตอนที่ก่อนที่เข้าไปดูพี่เขาปัญญาอ่อนละ ไม่ดูละ ไปดูคนอื่นก็ได้ เออ ไปดูคลิปย้อนหลังก็ได้วะ โยก็จะมีโฆษณาอย่างเงี้ย พอ จริงๆ ใครเคยเจอบ้างอ่ะ เคยเจอก็บอกด้วย นะ ใครเคยเจอก็บอกได้ ผมเคยเจอหลายครั้งด้วย ไม่ค่อยบ่อยหรอก แต่ว่าคือนานๆทีเจออ่ะ ใช่ นานๆทีเจอนะ แต่ก็ไม่ได้บ่อยอะไรมาก คือนานๆทีอ่ะ ใช่ อืม ใช่ นานๆทีเจอ แต่ว่าก็ไม่ได้เจอบ่อย แต่พอเจอทีก็น่ารำคาญอ่ะ เพราะผมรู้สึกว่า เฮ้ย ไลฟ์สด มันไม่ควรมีโฆษณา ไลฟ์สด มันควรจะ เอ่อ เข้าไปดูได้เลย คือคุณก็ได้เงินจากการ donate ของคนดูแล้วอ่ะ ได้เงินแล้วอ่ะ คนเขา donate ให้เอาเงินให้อ่ะ ก็ได้แล้วไม่ใช่เหรอ ไม่จำเป็นต้องใส่โฆษณานี่ ผมคิดงั้นว่าจะใส่ทำไมวะ คือถามว่าโฆษณาใส่ได้ไหมใส่ได้ แต่ขอร้องว่าอย่าใส่ตอนที่ stream อยู่ ใส่ตอนที่ไลฟ์สดเนี่ยไม่ต้อง ไปใส่ย้อนหลังคลิปดิ เออ เวลาเราปิด stream มันก็มีคลิปย้อนหลังให้เราดูใช่ไหม ก็ไปใส่ช่วงนั้นสิ ผมไม่ว่าหรอกนะ ผมไม่ว่า ผมโอเค แต่อย่าใส่ตอนที่กำลัง stream สดอะผมไม่โอเคเลย บ้าแล้ว อย่างนั้นไม่ดูดีกว่า นะ เออ อ่ะ พูดมายาวแล้ว ก็ เป็นไงบ้างกับคลิปนี้ ถ้าชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วย หรือถ้าไม่ชอบ ก็ต้องขอโทษด้วย หรือว่า ถ้าไม่ชอบ ในบาง คำพูดไหนของผม ผมก็ต้องขอโทษด้วยครับผม หรือว่า คำที่ผมพูดไป ไปกระทบกับยูทูบเบอร์คนไหนที่พวกคุณชอบ ผมก็ต้องขอโทษด้วย ผมพูดในความรู้สึกของผม เป็นความรู้สึกส่วนตัว ผมพูดในฐานะ ของคนดูคลิป ใน YouTube ว่ามันเป็นยังไง ถ้าใครไม่ชอบผมก็ต้องขอโทษด้วยผม สามารถ เอ่อว่าผมได้นะ แล้วก็ไม่ต้องกดติดตามผมก็ได้ กด dislike ก็ได้อะ โอเคครับก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรครับผม คลิปนี้โอเค โอเค เอาละครับผม คลิปหน้าเราจะมาทำอะไรคอยดู ส่วนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับไปนะ